เปิดตัว Redmi เค ห้าสิบ ไอ ห้าจี พลังชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าจี ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Turbo พร้อมกับหน้าจอลื่นไหล Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และกล้อง สาม ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ในราคา หมื่น บาทนะครับ OnePlus สิบ ที ยืนยันจะเปิดตัวในช่วงต้นเดือนสิงหาคมประมาณวันที่ สาม นะครับ ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อมกับ ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ Oxygen โอ เอส สิบสาม ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีข่าวลือมาสักพักใหญ่นะครับ ล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวเป็นทางการสำหรับโทรศัพท์มือถือ Redmi เค ห้าสิบ ไอ ห้าจี น้องใหม่จากซีรีส์เรือธงของค่ายนะครับ ที่จะมีในเรื่องของดีไซน์ที่พรีเมียมมากขึ้น อัดแน่นด้วยสเปคระดับท็อปเช่นเคยนะครับ ภายใต้สโลแกน Life Extreme นะครับ Redmi เค ห้าสิบ ไอ ห้าจี จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าจี บนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร พร้อมกับในเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ แบบ Liquid Cooling สองจุดศูนย์ นะครับ ที่มีแผ่นกราไฟต์ เจ็ด ชั้น ให้แรมมาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้า แปด กิก ROM ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก มีระบบ Android สิบสอง เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม เวอร์ชันใหม่นะครับ มีแบตเตอรี่ความจุ ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Turbo Charge นะครับ Redmi เค ห้าสิบ ไอ ห้าจี ยังตอบโจทย์ในเรื่องของความบันเทิงเต็มรูปแบบนะครับ หน้าจอไร้ขอบ เรียกว่า Liquid เอฟ เอฟ เอส นะครับ Display ขนาด หกจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ Dynamic Switch นะครับ ปรับแต่งอัตโนมัติด้วย Content นะครับ ที่แสดงถึง เจ็ด นาโนเมตร เจ็ด ระดับนะครับ ประสานกับเทคโนโลยี Touch Sampling นะครับ Rate สองร้อยเจ็ดสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับรองรับเทคโนโลยี Dolby Vision นะครับ เอช ดี อาร์ เท็น แล้วก็ลำโพงสตูดิโอแบบคู่ มีระบบ Dolby Atmos Motor X Assist Variable Motor นะครับ ระบบกันสั่นสมจริงกว่าเดิมด้วย ในการถ่ายภาพครับ Redmi เค ห้าสิบ ไอ ห้าจี ก็จัดมาครบครันนะครับ ด้วยชุดกล้องหลัง สาม ตัว ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านครับ มาโคร สอง ล้านพิกเซล ที่รองรับโหมดยอดนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Vlog Clone นะครับ Long Exposure นะครับ Focus Peaking นะครับ แล้วก็ Time Lapse แล้วก็ในเรื่องของโหมดต่างๆนะครับ โดยกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ในส่วนของ Redmi เค ห้าสิบ ไอ ห้าจี มี สาม สีครับ ได้แก่สีดำ Star Black นะครับ แล้วก็สีฟ้า Phantom Blue สีเงิน Quicksilver โดยจะเริ่มวางจำหน่ายนะครับ ที่ประเทศอินเดียนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม คมนะครับที่ผ่านมา โดยจะมีรุ่นแรมหกกิก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้า รูปีนะครับหรือว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แรมแปดกิก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีแววเข้าประเทศไทยหรือไม่เนาะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีการเปิดตัวในอินเดียได้พักเดียวเองนะ ก็มารอดูกันนะครับ OnePlus สิบ ที ประกาศวันเปิดตัวเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ภายใต้คำโปรยว่า Evolve Beyond Speed นะครับ และจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสเปคพร้อมกับในเรื่องของภาพ render ที่หลุดออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา ในขณะที่ OnePlus นะครับได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลตัวท็อป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง มีสองสีนะครับได้แก่ Jet Green แล้วก็ Moonstone Black นะครับ ในส่วนของข้อมูลเนี่ย OnePlus สิบ ที ที่ยังไม่มีการยืนยันนั้นนะครับคาดการณ์ว่าจะมีในเรื่องของหน่วยความจำ แรม แปด กิก สิบสอง กิก สิบหก กิก โดยเฉพาะรุ่นสีดำ ส่วน ROM นะครับก็จะมีในเรื่องของ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก อาจจะเลือกใช้หน้าจอเป็น AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้วรับการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ โดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปีนะครับหรือประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัว Oxygen โอ เอส สิบสาม นะครับที่จะเปิดตัวในวันเดียวกันด้วย ตัวนี้จะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพการเล่นเกมนะครับการเชื่อมต่อแล้วก็มีการปรับแต่งให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยจะมาพร้อมกับการติดตั้ง OnePlus สิบ Pro นะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ในเรื่องของ OnePlus สิบ ที ด้วยนะครับงานเปิดตัวของ OnePlus สิบ ที จะมาพร้อมกับ Oxygen โอ เอส สิบสาม เปิดตัวพร้อมกันนะครับในวันที่ สาม สิงหาคม สิบโมงเช้าที่เมืองนิวยอร์กซิตี้นะครับ แล้วก็สหรัฐอเมริกาโดยมีการระบุนะครับความสามารถในเรื่องของการซื้อบัตรนะเข้าร่วมได้ด้วยนะครับสำหรับ OnePlus สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย